นี่คือสนามราชภัฏเชียงใหม่นะครับ ศูนย์แม่ริม นี่ รังเหย้าของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ ที่ย้ายมาใช้ที่นี่ชั่วคราว ก็เป็นสนามใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จไปหมาดๆเนาะ อัฒจันทร์จะมีสองฝั่ง ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ ไม่แน่ใจความจุนะครับ เดี๋ยวไปดูให้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็คนดูแลสนามก็กำลังรดน้ำอยู่ มันจะย้อนแสงหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีรูปถ่ายเอามาให้ชมกัน ฝั่งนี้จะเป็นคบเพลิง แล้วก็จะมีอัฒจันทร์ขั้นบันไดเนี่ยเป็นหญ้าๆ แต่อาจจะยังใช้งานไม่ได้เท่าไหร่นะ ก็รอมีกิจกรรมน่าจะดูดีขึ้นนะครับ สนามสวยงาม ข้างหลังเป็นภูเขา แล้วก็ไฟสี่ต้นนะครับ เป็นภูเขารายล้อมไปนู่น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 นะครับ ส่วนอัฒจันทร์หลักก็สูงอยู่เหมือนกันนะ เดินเมื่อยเลย นี่ก็เป็นรอบๆสนามนะครับ มีลู่วิ่ง ยางสังเคราะห์นะครับ ไว้จัดกีฬา นี่ก็เป็นบ่อทราย กระโดดไกลอะไรพวกนั้นนะครับ ก็เหมาะกับการที่นักศึกษามาใช้งานเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งอะไรล่ะ ธง ก็ตรงนั้นไม่มีหลังคา แต่ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปแล้วก็บันไดลง ฝั่งนี้อัฒจันทร์ฝั่งตรงข้ามประธานนะครับ ก็จะเป็นถนนในมหาลัย แล้วก็ลานจอดรถ อาจจะไม่ได้ใช้ลานจอดรถนะ ตรงนี้ไปจอดด้านหลังอัฒจันทร์หลัก อันนี้จะเป็นทางเดินเข้า ลู่วิ่ง ไม่ใช่ลู่วิ่ง อันนี้สีฟ้าเนี่ย มันก็จะเป็นบันไดขึ้นตรงนู้น ส่วนอันนี้จะลอดใต้แล้วเข้าไปในอัฒจันทร์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนน นี่จะเป็นถนน อันนี้จะเข้าได้ เห็นไหม เพียบพร้อมนะครับ สวยงาม ก็เอาไว้ใช้สำหรับกีฬาอาชีพ แล้วก็นักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับ บรรยากาศดีแน่นอนที่นี่นะครับ